สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Trip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเรา เที่ยวให้สุด สนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิมกับครอบครัว Family Trip ทริปวันนี้เราจะพามาเที่ยวงานลอยกระทงกันที่วัดกลางพระประแดงสมุทรปราการกันนะครับ พร้อมสักการะองค์จำลองพระพุทธชินราชกันนะครับ วัดกลางตั้งอยู่เลขที่ 48 หมู่ที่ 6 ถนนนครเขื่อนขันธ์ ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวัดราชมหานิกาย สร้างเมื่อพุทธศักราช 2378 โดยชาวมอญหมู่บ้านฮะหลิน ร่วมกับชาวบ้านตาบ้านตันเจิน ได้รับพระราชทานนามว่าวัดเกิง ซึ่งแปลว่าวัดคลอง เดิมวัดเกินมีพระภิกษุจำพรรษา3คณะ คือคณะฮะกาว คณะแพฮะลิน คณะตะวันออก ต่อมาคณะตะวันออกย้ายออกไป จึงได้รวมกันเรียกว่าวัดกลาง ชาวมอญเรียกแพฮะลิน วัดกลาง ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นโท เป็นวัดสมัยอยุธยาตอนปลาย และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 25 มีนาพุทธศักราช 2418 เจดีย์ของวัดมีรูปแบบระหว่างเจดีย์ทรงมอญกับเจดีย์ทรงไทย ย่อมุมไม้ 12 เจดีย์มีส่วนละไม้กับแนวรั้วรูปคลื่นฐาน2ชั้นของพระเจดีย์ซินผิวหมิงที่เมืองมะฮะเล วัดมีการประดับประติมากรรมรูปหงส์หลายจุด เช่นโบสถ์มีหน้าบันประดับช่วงบนด้วยประติมากรรมหงส์คู่ ยังมีประติมากรรมรูปหงส์ประดับปลายรวงผึ้ง ศาลาอเนกประสงค์มีคันทวยรูปหงส์วัดมีเรือสำเภาปูนหน้าวัดด้านริมคลอง เช่นเดียวกับวัดริมคลองอื่นๆในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเฟื่องฟูในการค้าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 การลอยกระทงทำไมถึงลอยกระทง การลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าปฏิบัติกันมาแต่เมื่อไหร่ แต่ท้องถิ่นแต่ละแห่งก็จะมีจุดประสงค์และความเชื่อในการลอยกระทงแตกต่างกันไป เช่นในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นการบูชาพระเกศแก้วมณีจุฬาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นบูชารอยพระบาทณหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมทา ซึ่งในปัจจุบันคือแม่น้ำเนราพุทธาในอินเดีย หรือต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันเสด็จกลับจากเทวโลก เมื่อครั้งไปโปรดพระพุทธมารดา นอกจากนี้ลอยกระทงก็ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาพระอุปคุตเถระที่บำเพ็ญบริกรรมคาถาในท้องทะเลลึกหรือสะดือทะเล บางแห่งก็ลอยกระทงเพื่อบูชาเทพเจ้าตามความเชื่อของตน บางแห่งก็เพื่อแสดงความขอบคุณพระแม่คงคาซึ่งเป็นแหล่งน้ำให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ต่างๆ รวมถึงขอขมาที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไป ส่วนบางท้องที่ก็จะทำเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับหรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ลอยทุกโศกโรคภัยต่างๆ และส่วนใหญ่ก็จะอธิษฐานขอสิ่งที่ตนปรารถนาไปด้วย
แคล้วคลาดให้ปลอดภัย
แค่นี้ครับ แล้วก็ทุกครับ น้ำ
มีแมงกะพรุนด้วยมีปลาเสือด้วย ปลาสิงโตเหรอ ปลาสิงโตหรือปลาเสือ เดียทำไมมีเรือไททานิกด้วยเนี่ยมีปลากระเบนปลอมๆด้วยเหรอ ทำไมมีเรือไททานิกด้วยเนี่ย ปลากระเบนปลอมหรือปลากระเบน
บาทกี่บาทก็แล้วแต่ศรัทธาของญาติโยม เราก็ทำบุญด้วยความสบายใจ ทำบุญแล้วมีความสุข ทำบุญ ทำแล้วเราไม่เดือดร้อนตัวเอง นี่คือบุญ อายุเข้ามา
ว่าเข้ามาเลย
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต
ได้ครับมีครับ
สังโฆ อิมานิทละตัง อิตายะ สุขายะ
สาธุ เข้ามา
โยมมาตรงกลางใกล้ๆวางข้างล่างวางข้างล่าง โยมถือว่าเรานะ อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ เสร็จแล้ว ก็จะส่งจะทำกองการกุศลกันอยู่ กองการกุศลต่างๆไว้ ก็ตามศรัทธาของท่านสาธุชน ที่ด้านบนศาลาการประเรียน ในปีนี้ทางวัด จัดกองการกุศลต่างๆไว้ โยมสังฆทานก็วาง ถวายกองศาลาการประเรียน มีกองการกุศลทำบุญในเดือนมีนาคม ปี สำหรับงานประเพณีลอยกระทง ของเราในปีนี้ เราจัดไว้ให้ญาติโยมสาธุชนได้ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ไม่ได้มี กำหนดเป็นเกณฑ์ไว้ ว่าท่านจะต้องทำบุญเท่าไหร่ กองการกุศลต่างๆมีราคาอยู่เฉพาะทำบุญลอยโคมประทีปหรือว่าลอยดวงประทีป หรือว่าฐานพระ ต้องสั่งซื้อ เทียนสีประจำวันเกิดมาฉะนั้นก็ต้อง กำหนดราคาไว้ มีเฉพาะทำบุญลอยเทียนประทีปตามลอยดวงประทีป ที่ กำหนดราคาไว้ ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้าน เป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นน้ำใจให้แก่กัน ก็ถือว่าช่วยอุดหนุนผู้ประกอบสัมมาอาชีพด้วย ระลึกนึกถึง ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านซึ่ง ไม่มีโอกาสเดินทางมา ก็เพื่อ เป็นกำลังใจให้กัน บริเวณที่มีผู้คนจำนวนมากก็ให้ระวังกระเป๋าสตางค์ด้วย เรามาทำบุญไหว้พระ แต่ว่า ตรงไหนที่มีคนมาก ก็มักจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ ไม่ว่าที่วัดกลางหรือว่าที่ใดๆก็แล้วแต่ ทุกสถานที่ มีคนดีคนเลวปะปนกันฉะนั้นเราก็ ต้องระมัดระวังตัวเอง บันไดอื่น ก็มา บูชาทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ที่ด้านบนศาลาการประเรียน เพื่อ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้ว ท่านที่ไม่มีหน้ากากอนามัยก็
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ